สีสันเมืองไทย
นะ <laughs> จะบอกให้ คุณผู้ชมครับนี่คือต้นเชียงหรือต้นผึ้งอาจจะหลงเหลืออยู่ต้นเดียวที่อำเภอบ้านไร่ของจังหวัดอุทัยธานีเมื่อก่อนย่านนี้นะครับเต็มไปด้วยต้นแบบเนี้ยและข้างบนเนี่ยที่ว่าต้นผึ้งคือผึ้งชอบไปทำรังบนนู้น นี่พี่น้องที่นี่นะครับเขาอนุรักษ์ไว้รากที่มันค้ำต้นของมันที่มีขนาดใหญ่หลายคนโอบเนี่ย มันค้ำไว้อย่างดีเลย โอ้โหดูฮะเป็นช่อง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  สวยจริงๆครับ สวยเกินการที่จะ บรรยายมาเป็นภาษา ท่านก็มองจากกล้องจากภาพอันนั้นเลขอะไรเนี่ย <laughs> สนใจที่จะรวยทุก15 วันเหมือนกันนะนี่ ความงามของธรรมชาติ ยากจะหาสิ่งใด เสมอเหมือนนะจะบอกให้ <laughs> ปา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 ของไทยเคยรู้วิไลกับน้อยลงไปมากจ้า จึงเชิญคนไทยตระหนักในอุรา ปลูกสร้างปอป่าให้กลับมาไวไวแตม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 
สีสันเมืองไทย